สวัสดีครับ ผมเจ๊กจากเพจรับทำเคาน์เตอร์ครัวปูน Family Kitchen ครับ วันนี้พามาดูการทำงานเคาน์เตอร์อีกชุดหนึ่งครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มต้นเราต้องรื้อโครงสร้างปูนเก่าของลูกค้าออกก่อนนะครับ มาดูกันครับว่าโครงสร้างปูนเก่าที่ลูกค้าให้รื้อเป็นลักษณะแบบไหนครับ ครับ นี่คือตัวโครงสร้างปูนเก่าครัวปูนเก่าของลูกค้านะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบที่ต่างจากของผมที่ทำก็คือหนึ่งเขาตัดตรงเลยไม่ไม่มีเว้านะครับครับสองแล้วก็เวลาเขาเวลาเวลาเรายืนติดครับ ก็จะมีครับมีตัวมือจับจะเลยตัวเคาน์เตอร์ออกมานะครับครับ ก็อาจจะแบบเวลาเรายืนทำงานมันก็จะเกะกะครับ แต่ว่าอย่างนี้คือเราเราก็ยืนหลบได้ครับครับ ก็ตัวนี้มันก็จะ <laughs> มันก็จะเอียงๆนะครับ มันจะไม่ได้ balance กับตัว sink เท่าไหร่นะครับ ครับ แล้วก็อันนี้เตาของเขานะครับ ถังแก๊สอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถังแก๊สคือเวลาเราเราซื้อหน้าบานสำเร็จมาเนี่ยครับ การฟิตแบบอ่าตัวนี้ก็เปิดมาก็จะขวางเราครับ จริงๆก็ต้องต้องเปิดไปอีกทางหนึ่งนะครับ ต้องเปิดมีต้องเปิดตรงข้ามมาทางนี้ครับ การใช้งานจะได้สะดวกครับ ก็โครงสร้างข้างในเขาจะเนี่ยครับก็ไม่ได้ปูกระเบื้องข้างในนะครับ แต่ว่าก็ใช้ทาสีเอานะครับ อันนี้คือโครงสร้างตัวนี้เดี๋ยวผมจากการรื้อออกหมดนะครับ ครับ แล้วก็ข้างในก็เป็นแบบนี้ครับครับ ข้างในก็มีเหล็กครับตัวนี้เทหนามากครับ แล้วก็ยังมีมีกลิ่นอับหน่อยนะครับ ก็ยังก็ทาสีให้ก็กลิ่นอับก็น้อยลง แล้วก็นี่ครับ คือแบบนี้ก็ดีครับ ก็วางของได้แต่ว่าก็จะหยิบของยากนะครับ ก็เป็นแบบเป็นสเต็ปแบบเนี้ยครับ เวลาเราจะเช็ดล้างทำความสะอาดก็ยาก เวลาเราหยิบของก็ติดตัวนี้ แล้วก็มาดูในช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็เหมือนกันโอ้โหรู้สึกแบบมีความชื้นมีกลิ่นอับอยู่ในนี้นะครับ เป็นธรรมดาของตัวครัวปูนนะครับที่ไม่ได้ปูกระเบื้องไว้นะ ครับ เขาก็ เป็น คือก่อแค่ธรณีนี้ขึ้นมาพื้นข้างในกับพื้นข้างนอกก็เท่ากัน ครับ ครับ โดยรวมก็ โครงสร้างตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะรื้อออกหมดนะครับแล้วก็ทำให้ใหม่นะครับเราก็มาดูกันครับว่าตัวที่ผมทำให้ใหม่กับ ตัวเดิมของลูกค้านี่จะมีลักษณะที่แบบแตกต่างกันมากน้อยสัก เพียงไหนนะครับ ก็เดี๋ยว ไว้ ดูในคลิปหน้านะครับว่า ชุดครัวของเก่ากับของใหม่จะต่างกัน แค่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอประมาณนี้ครับสวัสดีครับ